สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green สำหรับวันนี้นะคะก็มากับ Smarten นะคะที่เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ Dr. Green รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น 2 kVA 24 โวลต์นะคะ จะมีโซลาร์ชาร์เจอร์ในตัวเนี่ยขนาดใหญ่นะคะ 50 แอมป์เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหาหรือว่ากำลังมองหานะคะอินเวอร์เตอร์นะคะพวกโซลาร์เซลล์ที่เป็นแบบไฮบริดนะคะ ที่สำคัญต้องบอกก่อนนะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยไฮบริดเหรอ ฉันกลัวจังเลยเอาไปใช้เนี่ย ถ้าไฟตกเนี่ยไฟเกินไฟกระชากเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ ลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้เนี่ยสามารถที่จะรองรับไฟตกได้ต่ำสุดก็คือ 90 โวลต์ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าไฟตกเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดึงไฟนะคะ มาสำรองไฟนะคะ มาชาร์จแบตเตอรี่ได้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ก็คือเหมือนสำรองไฟเนี่ยก็คือสามารถที่จะเอามาสำรองไฟได้ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ไฟได้ทั้ง 2 ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ไฟบ้านนะคะ หรือว่าสำหรับเรานะคะ หรือใครเนี่ยที่ต้องการที่จะเอาไปใช้นะคะ เกี่ยวกับการผลิตไฟใช้ในบ้าน ใช้บนรถบ้านนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านทั่วไป หรือว่าตามรั้วนะคะ เป็นไฟถนนเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยในเรื่องการติดตั้งการใช้งานนะคะ ติดตั้งง่ายมากนะคะ เพราะว่ามีแผนภาพการเชื่อมต่อการติดตั้งให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะคะ 2 kVA 24 โวลต์เนี่ยตัวละ 9,990 บาทนะคะ ราคานี้ก็คือสามารถที่จะส่งฟรีนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้รับประกันให้ 1 ปีนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ย เป็นรุ่นที่คนใช้เยอะมาก รีวิวเยอะมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำไมคะช่วยลดค่าไฟได้ดีมาก บ้านใครที่ตอนนี้เนี่ยทำไมคะกำลังจะลดค่าไฟนะคะ หรือว่าสำรองไฟฟรีนะคะ หรือว่าบางคนบอกว่า อยากจะเอาไปใช้นะคะ เกี่ยวกับพวกโครงการงานต่างๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะเอาไปใช้นะคะทำเกี่ยวกับงานนะคะ หรือว่าน้องๆบางคนเนี่ยจะทำงานส่งครูนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะคะ ไปผลิตไฟได้นะคะ หรือว่าชาวเกษตรนะคะ อยากที่จะเอาไปนอนนานะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะคะ ผลิตไฟสำรองไฟนะคะ เอาไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้นะคะ รถบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะคะ กับ Inverter Hybrid Solar Cell Dr. Green และที่สำคัญเนี่ยใช้งานง่ายเพราะว่าแบตเตอรี่แค่ 2 ลูกเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญโซลาร์ชาร์เจอร์ในตัวเนี่ยก็มีนะคะ 50 แอมป์เนี่ยสบายๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะคะ พูดคุยหรือว่าสั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 0809282366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID ไลน์ @drgreen ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับใครนะอยากจะลดค่าไฟนะคะสำรองไฟเอามาใช้ที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝาก Inverter Solar Cell ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ